มาตกปลากันครับ ครับ วันนี้ผมมาตกปลานะครับ บ่อลุงนะครับ บ่อลุงฤทธิ์หรือ บ่อที่กว้างขวางที่แล้วที่ผมถ่ายมานะครับ มาบ่อเก่านะครับ เขาบ่อลุงชื่อบ่อลุงนฤทธิ์ อ่าอยู่ท่าม่วง เลยวังขนายมาหน่อย ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะครับ จะมีปลาเล็กปลาใหญ่ก็มีปลาน้อยก็มีครับ ซูมทุ่นให้ดู นะ ได้มาบ้างนิดหน่อย ไม่เยอะ ประมาณสามสิบกว่าตัว